สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมา unbox กล่องสีน้ำตาลกล่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ กับ KA-BAR นะคะ ก็ร้านของเราก็คือเป็นร้านที่มีพวกอุปกรณ์ Survivor Kit นะคะ พวกอุปกรณ์ดำรงชีพนะคะ พวก starter ไฟแช็ก ไม้ขีดกันน้ำอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีพวกมีดเดินป่านะคะ มีดดำรงชีพนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันว่า KA-BAR ตัวเนี้ยเป็นรุ่นอะไรนะคะ อ่า กล่องเขาอันนี้นำเข้ามาจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กล่องเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมีเอ่อเหมือนช่องทางการติดต่อหรือเว็บไซต์นะคะ Twitter ช่องทางที่จะติดตามเขานะคะ เขียนบอกตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ KA-BAR นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็รุ่นนะคะ KA-BAR หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด รุ่นนี้เป็น USMC นะคะ Brown นะคะ สีน้ำเงิน Knife Made in ยู เอส เอ นะคะ ก็จะบอกอยู่แล้วว่า เออ ทำที่ไหน ผลิตที่ไหน มีบาร์โค้ดนะคะ อันนี้ชัดเจน รุ่นนี้เขาก็จะเป็นกล่องสองชั้นนะคะ ถ้าเป็น USMC เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบกล่องสองชั้นมาอย่างนี้นะคะ ชั้นแรก สไลด์ออกมาแล้วก็จะมาเจอชั้นที่สองอีกทีหนึ่ง วี ไอ พี แค่ไหนขนาดกล่องยังต้องสองชั้นเลยค่ะ <laughs> พอมาชั้นที่สองก็จะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ สติกเกอร์สะท้อนแสงนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าของก๊อปมันเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยจับของของงาน mirror งานแบบเลียนแบบอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จับแต่งานแท้ <laughs> จับแต่งานแท้ อันนี้ก็คือเราก็นำเข้ามาเองนะคะ ก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กล่องด้านในก็จะมีเหมือนกัน อ๋อ อันนี้ก็เป็นบาร์โค้ดที่ช่องนั้นอยู่แล้วนะคะ แกะออกมาเขาก็จะแบบเหมือนมีดนะคะ ก็จะมีแบบใส่ฝักกระดาษมาให้นี้คือป้องกันคมมีดเสียหายอยู่แล้วนะคะ คือถ้าไม่ใส่มาเนี่ยก็คมมีดก็อาจจะไป ทำความเสียหาย ให้กับซองบ้างกล่องบ้างแล้วทำให้ใบมีดได้รับความเสียหายก็เป็นที่มา เป็นเป็นเบสิกอยู่แล้วมั้งที่จะต้อง รักษาของมีดใส่ฝักตัวนี้เป็นด้ามสีน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นยางอัด นะคะยางอัดขึ้นรูปเป็นด้ามสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้ ถ้าถ้าท่านไหนมีอยู่แล้วก็จะทราบดีว่าตรงนี้ด้ามเขาเนี่ยจะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็คือแบบเหมือนเป็นร่องอะค่ะเหมือนเซาะร่องมานะคะ จับกระชับมือค่ะ ตัวนี้เป็นมีดใบตายฟูลแทงนะคะ USMC นะคะก็จะเป็นใบมีดไซส์ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะความยาวของใบมีดนะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วเป็นมีดไซส์ เหมือนไซส์พกพานะคะ ก็กระทัดรัดเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นปั๊มนะคะปั๊ม USMC ฝั่งด้านนี้ก็เป็น KA-BAR นะคะ ความหนาของเขาอ่า รายละเอียดพวกความหนาอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะลงไว้ ให้ในใต้คลิปนะคะ ก็คลิปวิดีโอของเราก็จะเน้นให้ดูแบบ ตัวมีดเป็นหลักเลยนะคะว่าจะได้ชัดเจนชัดๆส่วนพวก detail บางอย่างเนี่ยคือเอ่ออย่างเช่น thickness ว่าเอ่อสันมีดหนาเท่าไหร่อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สวยค่ะรุ่นนี้ หลายๆคนก็ ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นมีด เป็นมีดของทหารที่เขาทำให้ทหารในสหรัฐใช้ในในอดีตนะคะก็โด่งดังคือใช้ดีแล้วก็โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำผลิตขายอยู่นะคะซึ่งบางทีขาดตลาดด้วยนะคะจะบอกให้ <laughs> กับตัวนี้ นะคะ มีซองหนังมาให้เหมือนกันนะคะเป็นซองหนังสีน้ำตาลนะคะสวยงามค่ะ ซองหนังเขาก็ปั๊มรุ่นมาให้ด้วยนะคะ USMC KA-BAR สวยงามค่ะ รุ่นนี้ถนัดซ้ายถนัดขวาก็ ใส่ปลอกได้แค่ด้านเดียวนะคะ ล็อก อันนี้ก็จะล็อกใส่เข้าไปก็จะล็อกตรงด้ามนะคะ แล้วก็ด้านในกล่องเขาก็จะเป็นแบบเหมือนเอกสารแผ่นพับนะคะ มาให้ เหมือนประวัตินะคะ เนี่ยเป็นมีดที่ใช้ทำให้ทหารใช้นะคะ ก็เหมือนเป็น เป็นประวัติเขานะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ รุ่นนี้กับ USMC ไซส์ขนาดใบมีด เจ็ด นิ้วนะคะ รอบนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ กับ USMC นะคะ สินค้าของเราจะเข้าใหม่ตลอดนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ ทักเรามาได้เลยนะคะ กับช่องทางการติดต่อพิมพ์คำว่า at sign แล้วก็พิมพ์คำว่า Survivalthailand นะคะ ใน ไลน์ โอ เอ นะคะ ก็แอดมา ไลน์ก็จะเด้งขึ้นก็เข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันได้นะคะ อยากได้รุ่นไหนที่ยังไม่มีรีวิวอะไรแบบนี้คือก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาคุยกันได้นะคะ หรือชอบรุ่นไหนที่เรารีวิวอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้ยังอยู่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าสินค้ายังอยู่เราก็จะรีบทำการส่งให้นะคะ ก็ มีอะไรก็ อยากได้รุ่นไหนหรือยังไงก็ทักกันเข้ามานะคะกับ USMC นะคะ ใบมีดความยาว เจ็ด นิ้ว ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทสำหรับรอบนี้นะคะ ซึ่งราคาแต่ละรอบก็อาจจะมีขึ้นมีลงนะคะ แตกต่างกันไปนะคะ ตาม ตามรอบนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมเรานะคะ คลิปนี้ต้อง ไปและเก็บและ <laughs> เคบา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ